สวัสดีครับ แนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไมค์ลอย wireless ไมโครโฟนคู่ย่าน UHF ยี่ห้อ MBA รุ่น MB ห้าห้าห้า ยู นะครับ เป็นไมค์ย่าน UHF รับได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ เป็นไมค์ลอยคู่หัวเบต้านะครับ นี่เปิดหัวไว้ให้ดูเลยนะครับ เสียงดีมากเลยนะครับ ซอโซ่ฟอฟันนี่ออกชัดเจนนะครับ รับได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยนะครับ อันนี้ทดสอบมาแล้วนะครับ ในที่กลางแจ้งในที่โล่งนะครับผม อ่า มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ มีกระเป๋าใส่ให้ด้วย ครับสำหรับพกพาหรือว่าเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆนะครับ กระเป๋าไฟเบอร์ กับตัวรับก็จะเป็น half rack เป็นช่องสัญญาณ XLR out นะครับผม เอาไว้สำหรับแยกเสียง mix เสียงคนละ channel นะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดู เช็ค one two ครับ นี่คือเสียงของไมค์ MBA นะครับ รุ่น MB ห้าห้าห้า ยู ครับตองห้านะครับผม ครับ หัวเบต้านะครับผมเสียงดีมากเลยราคาก็ไม่แพงนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามา สั่งซื้อหรือว่าติดต่อได้ที่ร้านเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับไมค์ MBA รุ่น MB ห้าห้าห้า ยู นะครับผม ไมค์ลอยคุณภาพ ย่าน UHF นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ